ดูห้องอาจารย์สักหน่อยครับ นี่ห้องอาจารย์ครับทุกคนมีตู้เย็นด้วยครับผม มีอะไรกินบ้างครับอาจารย์ โอ้ห้องอาจารย์มีของกินเพียบเลยครับทุกคน มีสองชั้น สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นกันด้วยนะครับผมนะ หลังจากที่ไปวิ่งมาเสร็จนะครับทุกคนนะ ผมก็จะให้อาหารหมาอีกเช่นเคยครับทุกคนครับดูครับ น้องๆตามเต็มหมดแล้วอะทุกคนแล้วก็ฝนตกด้วยครับผม โอ้โห ท่ามกลางสายฝนไม่รอดแน่นอนครับวันนี้ครับทุกคน กลัวว่าจะเป็นไข้อย่างเดียวนี่ทุกคนเพิ่งออกกำลังกายเสร็จด้วยครับผมร่างกายมีความร้อนเยอะครับผม แล้วก็มาถูกฝนไข้แน่นอน โอเคครับขออนุญาตหลบฝนก่อนแล้วกันครับ นี่ครับห้องอาจารย์ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องอาจารย์สักหน่อยครับ นี่ห้องอาจารย์ครับทุกคนมีตู้เย็นด้วยครับผม มีอะไรกินบ้างครับอาจารย์ โอ้ห้องอาจารย์มีของกินเพียบเลยครับทุกคน มีสองชั้นด้วยนะครับ โอ้ ของกินเยอะเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนของกินเยอะเลยครับห้องอาจารย์ครับ
ของกินเยอะครับตรงในเยอะๆครับ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ถึงเวลาแล้วครับผมที่ต้องให้อาหารครับทุกคนครับนี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะผมนะ ใครที่อยากส่งอาหารมาก็ยังส่งมาได้นะ ทักแชทเพจเสือฟีล์มมาได้เลยนะครับ
อาจารย์
โอ้โห
ใส่เหรอ ใส่แล้วเนี่ย
ดูครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะผมนะ ให้อาหารน้องหมาอีกเช่นเคยครับทุกคน นี่ครับดูครับอาจารย์ก็กวนครับผม
มันน้ำเข้าก็มันซึมไงมันจะเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหม
ใช่พี่
ซึ่งมันก็อันนั้นแหละ
ใช่ผสมน้ำผสมข้าวเศษอาหารที่เหลือนะผมนะ แล้วก็ผสมอาหารนะผมนะ ถ้าผสมอาหารมันจะได้กินเยอะสักหน่อยนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการให้อาหารหมาเลยครับผม
เดี๋ยวถาดจะบังถาด มา ใหญ่ เดี๋ยวอย่าบังถาดอย่าบังถาด บังถาดปึ๊บ บังถาดจะละไป
แต่อาจารย์เทแล้ว
มาอย่าบังถาดอย่าบังถาด มา มา ฝั่งนี้กัน มาฝั่งนี้กัน กระจายมากระจายมาเร็ว มานี่กระจายมาเยอะแยะมา แบ่งกันหลายอันอยู่นี่ มากระจาย มา กระจายมากระจายมา